อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาให้ดูนะผักชายานะครับ ก็ที่เพื่อนๆปลูกน่ะ ไม่ทราบว่าใบเขาเป็นใบแบบนี้หรือเปล่า นะฮะเป็นใบสามแฉกแบบนี้แล้วก็มีดอกแบบนี้หรือเปล่า ถ้าถ้าถ้าเป็นใบสามแฉกแล้วก็มีดอกแบบนี้นะครับ ก็ถือได้ว่า เออเป็นสายพันธุ์ แท้นะครับ สายพันธุ์ต่างประเทศแท้เลยนะครับ ถือว่าสรรพคุณทางยาสูงนะโอเคนะฮะ ลองดูกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ